หน้าคูใหญ่ก็ตัดแล้ว นี่ บ่ให้โอกาสเลยหนูปีนี้ บ่ให้โอกาสหนูเลย ห้ามหนูเข้ามาเลย ตัดหน้าคูใหญ่ครับ ปกติหนูนี่ โอ้ย โซนพุ้นหลายคัก หลายคักหลายแน่ ปีนี้บ่ให้โอกาสครับ <laughs> หลังจากตัดข้าวแล้วตัดหญ้าพร้อม ตัดหญ้าข้างคูพร้อม <laughs> ตัดพร้อม บ่ให้โอกาสอยู่เลย ไม่ให้โอกาส <laughs> ศัตรูพืช ศัตรูพืชคือหนูพุก <laughs> ศัตรูพืชคือหนูพุก หนูท้องขาว เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาตัดสอยหญ้า นี่สอยหญ้าอยู่ไฮ่ เต็มอยู่นี่ สอยแต่ตรงกลางนี่แหละ สอยเฉพาะปลายๆ มัน ปลายๆ ใบข้าว หญ้ามันออกดอกแล้ว หญ้าไข่เขียดบ่ หลายคักแม่ นี่ เดี๋ยวเฮาสิมาสอยออก เดี๋ยวจะสอยออก นี่ไหม คือว่าหญ้าหยัง หญ้าไข่เขียดบ่นี่ นี่ คือหญ้าอิหยังเกาะ คือว่าหญ้าอิหยัง หลายเด้ แต่สังเกตหุ่น แต่อย่างอื่นบ่หลายปานใด หญ้าอย่างอื่นบ่ค่อยมีหรอก มีผักกระเฉดน้ำตัวหนึ่ง กระเฉดน้ำก็มี แมงมุมก็มาหาดักกินแมงกินเพลี้ยอยู่นำนาคือกันเด้ นี่ก็ได้ หน่วยกำจัดศัตรูพืชเด้ <laughs> หน่วยกำจัดศัตรูพืช ซอยๆ กันเด้อ แมงมุมเอ้ย ซอยๆ ฆ่าให้นำเลย ซุมเพลี้ย ภาพบ่นิ่ง ซูมบ่ได้ นี่แหละ หญ้านี่แหละ หลายคัก เดี๋ยวสิมาซอยๆ ออก ซอยๆ ปลายมันออก แดงๆ หมด แม่นหมดเลย ออกแดงๆ นี่ ซอยๆ จักหน่อย เพราะว่ามันหล้าแล้ว คันตัดจำก็สิ กลัวสิโป่ง ซอยจักหน่อย